สวัสดีค่ะ
ดิฉันนางสาววีระอรทองคำ
ดิฉันนางสาวสิริประสรตสิกสุวรรณ พวกเรามาจากโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยปทุมธานีค่ะ ในวันนี้พวกเราจะมานำเสนอในหัวข้อเรื่อง การพัฒนาสารเคลือบอิมัลชันจากไคโตซานและน้ำมันหอมระเหยจากเปลือกส้มเขียวหวาน เพื่อถนอมคุณภาพไข่ไก่ค่ะ
โดยอาจารย์ที่ปรึกษาของเรานะคะ นางสาวดารณีชัยเวชและนางสาวณัฐฐาจาริยะพมรกุลค่ะ
และนี่ก็จะเป็นสารบัญของเนื้อหาที่พวกเราจะมานำเสนอในวันนี้ค่ะ
ก่อนอื่นเลยนะคะเช้านี้ทุกท่านได้รับประทานไข่ไก่หรือยังคะ ดิฉันเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านคงได้ทานแล้วแน่นอน เพราะว่าไข่ไก่เนี่ยเป็นอาหารที่อุดมไปด้วยโปรตีน สามารถหาซื้อได้ง่าย และมีราคาถูกทำให้ประเทศไทยเห็นถึงความสำคัญของไข่ไก่ทำให้สำนักงานนโยบาย และยุทธศาสตร์การค้าได้พัฒนายุทธศาสตร์ไข่ไก่ไทยขึ้นมาค่ะ
แต่แล้วนะคะ อย่างไรก็ตามไข่ไก่เมื่อออกมาจากตัวแม่ไก่แล้วเนี่ยจะเกิดการเปลี่ยนแปลงคุณภาพได้ง่ายค่ะ โดยเฉพาะการอยู่ในอุณหภูมิห้องหรืออุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงไปทำให้เมื่อประเทศไทยเนี่ยพบเจอกับหน้าร้อนที่มีอากาศสูงจัดไข่ไก่ได้รับผลกระทบเป็นอย่างมากค่ะ โดยไข่เนี่ยอาจจะเกิดการเน่าเสียได้ง่ายมากขึ้น แล้วก็ไข่แดงแตกทำให้พ่อค้าแม่ค้าไข่ไก่เนี่ยไม่สามารถนำไข่ไก่ไปขายต่อได้ค่ะ ดังนั้นนะคะพวกเราเนี่ยจึงได้คิดค้นวิธีที่จะนำของเสียจากธรรมชาติ มาใช้เป็นวัสดุเคลือบเพื่อถนอมไข่ไก่ค่ะ โดยเราเนี่ยเลือกใช้ไคโตซานซึ่งเป็นโพลิเมอร์จากธรรมชาติ ได้มาจากเปลือกปูและเปลือกกุ้ง สามารถช่วยอุดรูพรุนบนไข่ไก่ได้ทำให้ชะลอการเกิดการเน่าเสียแล้วก็สูญเสียน้ำหนักกับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ค่ะ แล้วก็เปลือกส้มเขียวหวานเนี่ยมีคุณสมบัติในการช่วยยับยั้งจุลินทรีย์ที่ทำให้ไข่ไก่เน่าเสียได้ง่ายค่ะ
โดยวัตถุประสงค์ของโครงงานเราในครั้งนี้นะคะ อย่างแรกเลยคือเพื่อศึกษาคุณภาพของไข่ไก่เพื่ออยู่ในอุณหภูมิห้องค่ะ 2. เพื่อทดสอบประสิทธิภาพของสารเคลือบอิมัลชันจากไคโตซานและน้ำมันหอมระเหยจากเปลือกส้มเขียวหวานในการถนอมคุณภาพของไข่ไก่ค่ะ และ 3. เพื่อเปรียบเทียบคุณภาพของไข่ไก่ที่เคลือบด้วยสารเคลือบอิมัลชันและไข่ไก่ที่เคลือบด้วยสารเคลือบไคโตซานเพียงอย่างเดียวค่ะ โดยตัวแปรต้นของเรานะคะ อย่างแรกก็จะเป็นระยะเวลาที่เปลี่ยนแปลงไป 2 นะคะ การเคลือบด้วยสารเคลือบอิมัลชันกับการที่ไม่เคลือบด้วยสารเคลือบอะไรเลย และสุดท้ายค่ะ การเคลือบด้วยสารเคลือบอิมัลชันและการเคลือบด้วยสารเคลือบไคโตซานเพียงอย่างเดียวค่ะ ตัวแปรตามของพวกเราก็คือคุณภาพของไข่ไก่ หลังจากที่ทิ้งไว้นะคะ โดยเราจะวัดได้จากค่าดัชนีไข่แดง ค่า pH ของไข่ขาว เปอร์เซ็นต์การสูญเสียน้ำหนักของไข่ไก่ ค่า Hog Unit ค่ะ และตัวแปรที่ควบคุมก็คือขนาดของไข่ไก่ และแหล่งที่มาของไข่ไก่ค่ะ โดยไข่ไก่ของพวกเรานะคะ ต้องเก็บไว้ในอุณหภูมิที่เท่ากัน และเก็บในระยะเวลาที่เท่ากันค่ะ ในการทดลองของเรานะคะ เราก็จะนำไข่ไก่เบอร์ 2จำนวน 90 ฟอง แบ่งออกเป็น 3 กลุ่ม กลุ่มละ 30 ฟอง โดยกลุ่มแรกจะเป็นกลุ่มที่ไม่เคลือบด้วยสารเคลือบอะไรเลย เป็นกลุ่มควบคุม กลุ่มที่ 2 นะคะ เป็นกลุ่มที่เคลือบด้วยสารเคลือบไคโตซานเพียงอย่างเดียว และกลุ่มสุดท้ายค่ะ ก็เป็นกลุ่มที่เคลือบด้วยสารเคลือบอิมัลชันจากไคโตซานและน้ำมันหอมระเหยจากเปลือกส้มเขียวหวานค่ะ โดยเราก็จะเก็บผล ทั้งหมด 35 วัน เก็บทุกๆ 7 วันค่ะ โดยอย่างแรกนะคะ เราก็จะเตรียมสารเคลือบไคโตซานและสารเคลือบอิมัลชันค่ะ จากนั้นเราก็จะทาลงบนเปลือกไข่ จากนั้นเราก็จะวัดผลเก็บค่าแล้วก็วัดผลต่างๆค่ะ
โดยกระบวนการของพวกเรานะคะ ขั้นแรกคือการเตรียมสารละลายในการใช้เคลือบไข่ไก่ค่ะ โดยเราเนี่ยจะใช้ไคโตซานผง 50 กรัม กรดอะซิติก 30 มิลลิลิตร บวกกับน้ำ 3,000 มิลลิลิตรค่ะ ผสมให้เข้ากันนะคะ เราก็จะได้สารละลายไคโตซาน 3,000 มิลลิลิตรค่ะ จากนั้นเราจะแบ่งครึ่งหนึ่งเพื่อไปผสมกับน้ำมันหอมระเหยจากเปลือกส้มเขียวหวาน 500 มิลลิลิตร เราก็จะได้สารเคลือบอิมัลชัน 2,000 มิลลิลิตรค่ะ โดยเราเนี่ยจะผสมสารอิมัลชันด้วยพอลิซอร์เบต 80 หรือว่า Tween 80 ค่ะ เป็น emulsifier จากนั้นนะคะเราก็จะใช้สารเคลือบแต่ละชนิดลงบนไข่ไก่ค่ะ โดยจะมีกลุ่มของการใช้สารละลายไคโตซานเพียงอย่างเดียว แล้วก็กลุ่มที่ใช้สารเคลือบอิมัลชันค่ะ แล้วก็จากนั้นเราจะรอจนกว่าจะแห้งนะคะ โดยการเคลือบเนี่ยเราก็จะจุ่มไข่ลงไปทั้งฟองเลย เพื่อทำให้ทั่วถึงทั้งผิวของเปลือกไข่ไก่ค่ะ และขั้นตอนสุดท้ายคือการเก็บผลการทดลองค่ะ เราจะชั่งน้ำหนักของไข่ไก่ในขนาดทั้งที่มีเปลือกและไม่มีเปลือกไข่ค่ะ แล้วเราก็จะใช้ pH meter เนี่ยในการวัดค่า pH ของไข่ขาว ใช้ Vernier caliper ในการวัดทั้งความสูงความกว้างของไข่แดงและไข่ขาว เพื่อนำมาคำนวณดัชนีไข่แดง เปอร์เซ็นต์ของการสูญเสียน้ำหนัก ค่า Haugh unit ต่อไปค่ะ
โดยนี่ก็จะเป็นกราฟผลการทดลองของเรานะคะ โดยไข่แดงที่ดีก็จะต้องมีค่าดัชนีไข่แดงที่มากค่ะ โดยจากกราฟเราก็จะสังเกตได้ว่ากลุ่มไคโตซานและน้ำมันหอมระเหยของเรานะคะ ก็จะมีค่าดัชนีไข่แดงที่ลดลงน้อยกว่ากลุ่มอื่นค่ะ และต่อมานะคะก็จะเป็นกราฟแสดงค่า pH ของไข่ขาวค่ะ โดยค่า pH ของไข่ขาวเมื่อระยะเวลาผ่านไปนะคะ ค่า pH ของไข่ขาวก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆค่ะ จากกราฟนะคะ เราก็จะสังเกตว่ากลุ่มที่เคลือบด้วยสารเคลือบอิมัลชันค่ะ ก็จะสูงขึ้นน้อยกว่ากลุ่มอื่นๆค่ะ
ต่อไปนะคะจะเป็นกราฟแสดงเปอร์เซ็นต์การสูญเสียน้ำหนักของไข่ไก่ค่ะ โดยสารเคลือบที่ดีเนี่ยก็ควรจะทำให้ไข่ไก่สูญเสียเปอร์เซ็นต์การสูญเสียน้ำหนักน้อยที่สุดค่ะ โดยจากกราฟเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่าสีเขียวซึ่งเป็นกลุ่มควบคุมเนี่ยจะมีเปอร์เซ็นต์ของการสูญเสียน้ำหนักมากที่สุดเนื่องจากน้ำและคาร์บอนไดออกไซด์ออกไปทางรูพรุนค่ะ แต่ว่า กลุ่มสีเหลืองเนี่ยซึ่งคือกลุ่มที่เคลือบด้วยสารเคลือบอิมัลชันจะมีเปอร์เซ็นต์การสูญเสียน้ำหนักน้อยกว่าค่ะ แล้วก็รองลงมาก็จะเป็นสารกลุ่มที่เคลือบด้วยสารไคโตซานเพียงอย่างเดียวค่ะ แล้วก็ต่อไปจะเป็นกราฟแสดงค่า Haugh unit ค่ะ ค่า Haugh unit คือค่าสากลที่สามารถบอกคุณภาพของไข่ไก่ได้ค่ะ โดยเราก็จะสามารถคำนวณได้จากสูตรดังนี้ค่ะ H คือความสูงของไข่ขาว แล้วก็ W คือน้ำหนักของไข่ทั้งฟองค่ะ เราจะแบ่งเป็นระดับ AA A B และ C ค่ะ โดยจากกราฟนะคะก็จะเห็นได้ว่าเมื่อเวลาผ่านไปเนี่ย กราฟ สีเหลืองที่เป็นกลุ่มที่เคลือบด้วยสารเคลือบอิมัลชันเนี่ยจะมีค่า Haugh unit สูงที่สุดค่ะรองลงมาคือกลุ่มที่เคลือบด้วยสารเคลือบไคโตซานเพียงอย่างเดียวแล้วก็น้อยที่สุดจะเป็นกลุ่มควบคุมค่ะ ยิ่งเวลาผ่านไปเนี่ยจะสังเกตได้ว่าค่ามีการเปลี่ยนแปลงมากทำให้เราสามารถแบ่งระดับของไข่ไก่ได้ค่ะ
จากการทดลองนะคะ ก็สรุปได้ว่าเมื่อระยะเวลาเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยทำให้คุณภาพของไข่ไก่เราเปลี่ยนแปลงไปค่ะ และก็2นะคะสารเคลือบอิมัลชันจากไคโตซานและน้ำมันหอมระเหยจากเปลือกส้มเขียวหวานนั้น มีประสิทธิภาพในการถนอมคุณภาพของไข่ไก่ค่ะ และสุดท้ายเมื่อระยะเวลาผ่านไปไข่ไก่ที่เคลือบด้วยสารเคลือบอิมัลชันและไข่ไก่ที่เคลือบด้วยไคโตซานเพียงอย่างเดียว มีคุณภาพที่แตกต่างกันค่ะ โดยสังเกตได้จากกลุ่มที่เคลือบด้วยสารเคลือบอิมัลชันมีเปอร์เซ็นต์การสูญเสียน้ำหนักที่ต่ำกว่ากลุ่มอื่นๆ นอกจากนี้ยังมีค่า Haugh unit ค่า pH และค่าดัชนีไข่แดงที่สามารถบ่งบอกได้ว่าไข่ ด้วยสารเคลือบอิมัลชันมีคุณภาพสูงที่สุดค่ะ ก็จบไปแล้วกับการนำเสนอโครงงานของเรานะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ